Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า DanMachi Battle Chronicle นะท่านผู้ชมนะหรือว่าพบรักใน dungeon นะคนดูนะ ตอนนี้เขาก็เปิดเล่นอย่างเป็นทางการในส่วนของ Store Global นะก็คืออเมริกาแคนาดานะครับคนดูโคตรโหดโคตรตรึงสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็ไปโหลดมาได้นะ แต่ว่าต้องย้าย store ไปที่อเมริกาและแคนาดานะครับลิงก์โหลดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูนะโคตรโหดโคตรตรึงนะครับ ไปลุยกันเลยเด้ฮะ นี่เป็นไง skill สักหน่อยอย่างตรึงนะฮะ อันนี้มีเล่นในส่วนของ iOS Android แล้วก็ PC นะ ใครอยากโหลดมาเล่นก็ไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะคนดูนะ พอดีพี่ก็ไปเห็นเข้ามาพอดีนะครับในเจ้าตัวเพจเล่นเกมไรดีข่าวเกมมือถือออนไลน์นะก็เลยเอามาเล่นบ้างนะครับ มันมีเล่นในส่วนของ story นะครับก็คือตามเนื้อเรื่องเลยกับในส่วนของเจ้าตัวอันนี้นะเขาเรียกว่าอะไรวะ arena นะลงไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นก็มีนะครับ นี่ หลักๆแล้วก็จะ ตามทีมนะผมเล่าให้ฟังนะครับ มันจะแบบว่า ตัวเอกเราเนี่ยคือเป็น หนุ่มรูปงามนะครับคนดูนะ แล้วก็มาอยู่ในโลกแฟนตาซีนะครับ ที่เราต้องลง dungeon อะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นแบบนักผจญภัยนะฮะแล้วก็ หลักๆเนี่ยเราจะมีเทพคอยช่วยเหลือนะนี่เทพก็คือตัวเนี้ยนะครับพวกเนี้ยนะครับมาคอยช่วยเหลือเรา แต่ว่าเรานี่ไปชอบผู้หญิงคนนึงนะครับ ที่เป็นแบบอัศวินนะครับ ตัวตรึงของอาณาจักรคนดูนะ เราก็เลยอยากเก่งแบบเขานะครับ ก็เลย พัฒนาตัวตนจนกลายมาเป็นอนิเมะที่มีชื่อว่าพบรักจะผิดหรือไงพบรักใน dungeon เนี่ยคนดูนะเกิร์เนอร์ การ์ตูนนี้พี่ดูมานานแล้วนะท่านผู้ชมนะ ดูมานานจนมันแบบมันมีกี่ภาควะภาค 4แล้วนะท่านผู้ชมนะ บอกเลยแบบโคตรมันนะ แล้วก็สนุกด้วยนะครับ มันเป็นการ์ตูนแบบแนวเอาใจผู้ชายนะคนดูนะ <laughs> อาจจะมีการแบบว่าโคกระโปก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอก ยังรอยังตรึงนี่ โคตรรอโคตรเท่โคตรตรึง อันนี้ผ่านด่านแรกไปได้แล้วนะฮะท่านผู้ชมร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10%ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยนะ เจดเอาอ่ะ ไปรัวๆครับรัวๆ รัวๆนัวๆฮะ ไหน โอเค training unlock episode นี้ไป let's go ลุย อันนี้มันเป็น training นี่มา มันต้องลงไป train นะ ถ้าเป็น training มัน auto ไม่ได้ มันจะมีเกมนี้มันมีระบบ auto ด้วยนะคุณดูนะ อยู่แอบเดอร์ไซ ไปลุย เชดอะไรมาน่า หลักๆเกมนี้มันจะมีใช้ skill อยู่ประมาณ3 skill นะสามารถสลับตัวละครได้นะท่านผู้ชมนะเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเกนชินนะคนดูแล้วเราสามารถนี่ไหมทำลายโล่ได้ skill ที่เรากำลังใช้อยู่นะครับเวลาเราทำลายโล่เวลาพวกบอสนี่มันชาร์จนะมันจะทำให้บอสมันติด stun นะครับคนดู เอาดิเอาดิ นี่ใส่เลยเด็ครับ B A the side skill ไปหน่อย อุ้ยโอ้โหโคตรแรงเกือบตุย โอเคเราสามารถใช้ พลังเวทฮิวจากเทพเราได้นะคุณดูนะ ตัวตรึง เอาดิเอาดิ สับสักหน่อยซับซับ เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จต้องทำมันติด critical แตกสวย เรียบร้อยฮะ โอ้ตรึงเปียอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย
まだまだ強くなるんだ。
มาดามาท่า
神様のためにも。
นี่ battle clear ฮะคนดู เกมนี้ไม่ต้องต่อ VPN ในการเข้าเล่นนะคนดูผมบอกก่อน มันเข้าได้เลยนะฮะ อันนี้ training อะทำไม training มันมีหลายอันจังวะเราเลือกได้นี่ว่า normal hard very hard อะไรพวกนี้นะ โอ้โห เราได้แค่ hard นี่ว่า เอา normal ไปก่อน รีวิวตรงนี้ มันจะมีอนิเมะให้เราดูด้วยนะ นี่ อันนี้เป็นออฟฟิศของใครวะ skip ไปครับ เราได้เพชรมานะ นี่เพชรตัวนี้ไม่อัปเกรดนะฮะ
今日はエイナとご
Daily Quest รายวันนี่ Battle อ๋อโอเค ไปลุยดิเรา Set off อุ้ย โหดอยู่ในพวกนี้ damage เราอยู่นี่นะครับ Total Power damage เราอยู่นี่ อันนี้ damage ของ dungeon นั้นนะครับ ที่เราลงไปนะฮะ มาลุย
出発しましょう。
ต้องกด Set off นะ มันเป็นเกมแบบว่าแนว 3D Battle RPG นะคนดู
行きます。
อันนี้ลิขสิทธิ์แท้ด้วยคนดูนะ มีระบบกาชงกาชาให้สุ่มด้วยนะครับ
もっと強くなるんだ。
มาดิ มาดิสับก่อนเลย เอสเอ้ย หัวตรึง
強くなる。
สับสับ
行こう。
สับแบบโดดๆนี่เป็นไง skill โหยตึงจัดเลยว่ะ เป็นไงล่ะ ตึงเปรี้ย เย้บอย ฟันฟัน โคตรึงโคตรึง แอสเซย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไงล่ะ Enemy Alert นี่ สับสับสับรัวรัว นี่ fireball โอ้ยตายได้เหรอทีเดียวอ่ะโอ้เกินไป โหดจัดๆเลยนะเราเนี่ยคนดู นี่ โอเคแท็บ select ก่อนฮะ เกิดเฮินเกิดตรึง อ้าว challenge limit อ๋อด่านนี้เราผ่านไปแล้วนะครับคนดูโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะไปอัพในส่วนของตัวละครให้ดูนะนี่มันจะมีในส่วนของระบบ Battle Pass ด้วยนะคนดูนะนี่สำหรับใครที่แบบว่าอยากเติมซื้อ Battle Pass ก็ได้นะครับ daily รายวันรับคงรับ quest อะไรอย่างนี้นะครับ มีให้เล่นนะระบบซีซั่นอะไรต่างๆนะครับ อุ้ยได้อยู่นะแล้วก็ในส่วนของการแลกเปลี่ยน Exchange อะไรอย่างนี้นะครับนี่ซื้อของได้นะ แล้วก็ในส่วนของ shop ก็มีนะครับ shop ก็มี นี่ shop พวกนี้นะครับเราสามารถเติมได้นะ แล้วก็ใช้พวกนี้เอานะครับ เฮ้ยอันนี้มันเป็นเทพเหรอวะคุณดูนะ บวก level character level 20เลยเหรอ โอ้ตึงอยู่นะเนี่ยมีระบบสุ่มกาชาด้วยนะคนดูนะเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูระบบสุ่มกาชาเป็นไง แป๊บนึงแป๊บนึง มึงก็คลางแล้ว <laughs> นี่กาชาอยู่นี่นะครับ นี่โหเอาว่า ถ้าได้ตัวนี้นี่แรมเลยนะ 2,800 เลยเหรอ UR เลยเหรอแรงอย่างนี้ SSR นี่มีตัวอื่นเลยนะ วันนี้สุ่มฟรีเหรอ ต้องซื้อจากไหนวะนี่ โอ้ยสุ่มได้โอ้ยเฮียแม่ง SSR Assistant เอาว่ะเอาว่ะ นี่กราชาเรามีสุ่มกี่อันเนี่ยอ๋อเราใช้อันนี้ได้นะครับคนดูนะ อันนี้150 ดาวไทม์ มีระบบสุ่มได้นะฟรี 6,500 โอเคเราสามารถสุ่มกาชาได้ด้วยนะมันมีจริงๆอ่ะท่านผู้ชมนะต้องพูดอย่างนี้ก่อนมันมี2ตัวนี่นะผมเปิดให้ดูมันจะมี2ตัวนะครับตัวหลักก็จะเขาเรียกว่า adventure นะตัวนี้นะตัวนักผจญภัยเรากับในส่วนของตัว assist นะฮะท่านผู้ชมนะ assist คือแบบเป็นเทพช่วยเหลือเรานะครับท่านผู้ชมนะ คือแต่ละคนแต่ละนักผจญภัยก็จะมีเทพช่วยเหลือแต่ละคนมันแตกต่างกันไปนะ ดูดิ
いい天気だ。
แม่งเอ้ยมันเราชอบแบบสาวๆมากกว่านะคนดู อันนี้เลเวล2เหรอ
どこ
อัพ rank ได้ด้วยนะนี่คนดูดูจากทรงแล้วนี่ เดี๋ยวนึงผมขอไปอัพตัวละครก่อนนะครับนี่ครับตัวรักเรา โอเค skill upgrade 3,000โอเคใช้เลยเด็กครับ เฮ้ย เอาว่า อัปเกรด skill ครับ นี่เราใช้ได้นะท่านผู้ชมนะนี่ โอเค use เราเลือกด้วยนะ เลือก ulti ที่เราจะอัปเกรดด้วยนะครับ ตึงเปรี้ยเลยเดี๋ยวเรา item เรียบร้อย อัพ rank level เอ้ย limit break ตรงนี้มันมี limit break ด้วยนะ ต้อง rank 5ขึ้นไปก่อนนะครับถึงจะอัพได้ โอเคนี่ก็ตึงแล้ว อันนี้การ์ดเรานะครับ convert เลย อันนี้มันการ์ดฮิวนี่หว่า เอาเราอัปเกรดการ์ดได้ด้วยนะคนดูแล้วดูจากทรงนะนี่ เฮ้ย การ์ดแม่ง rank UR assist ดูดิ ตัวไหนตึงๆ อันนี้มัน damage ไหมนี่ตัวนี้ผมไม่ชัวร์นะ อัพได้ไหมอ๋อโอเค โอเค มันอัพได้นะครับคนดูนะ มาคนดูไปลุย dungeon ต่อดีกว่า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @RichmanShop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย quest เราค่อยอัพ เราเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วค่อยอัพคนดูนะ ด่าน3 battle โอเค ลุยเชดเอาว่า ลอง auto set up ดูดิ เนี่ยไอเนี่ยก็ยังคงให้เราเอาตัวนี้มาอยู่ดี แต่ผมออกไปแป๊บหนึ่งไปอัพตัวผู้หญิงเราเพิ่มก่อนให้ตัวมันเก่งเก่งกว่านี้หน่อย
無茶は。
นี่ตัวนี้ SR เรา You really lonely ระบบ level auto โอเค
もっと強くなります。
Limit break
いい感じ。
ใช้เลยครับ สวย อัพไปเวลยี่บอกเลย
もっと強く。
นี่ต้องอย่างนี้ ถึงจะโหด ไอ้ skill พวกนี้ผมไม่ใช้ดอกคนดูเอาเก็บไว้ อัพ assist เราไหม assist ตัวนี้เลย ว้าว very nice ดูดิ auto use เลย
いい経験です。
นี่ power อ๋อตัวนี้บวก power เราเยอะอยู่นะนี่ เฮ้ยเราดูก่อนนะครับ ตัวนี้มัน power เยอะไหม power 240 โอ้โห กากจัดเลยนะพี่บอกเลย ตัวนี้มันสาย power แน่นอนเลยนะ ผมคิดว่านะ limit break ใช้ปลดล็อกเลเวลให้ก่อนนะครับให้มันแบบ
この感覚忘れずにいきましょう。
พอ rank มันสูงก็เราจะได้แบบอัพอันนี้ได้
いい経験です。
โหตรึง skill ให้หน่อยดิ2 damage attack มันตรีนี่โอเค attack
興味深い成長です。
ถึงจะจัด อัพอีก Limit Break ไม่ได้นะอันนี้เต็มแล้วผมเต็ม อ๋อเราอัพได้นี่มาเฮ้ยที่เหลือยังอัพได้อยู่คุณดูแป๊บนึงผมอัพ skill ก่อน เลเวล2เฮ้ยตึงจัดโอ้ระบบโอเคอยู่นะผมว่าเกมนี้น่าจะอนาคตไปได้ดีอยู่
今日はどうしようこそ。
ไปลุยต่อ มันจะมี4 chapter ให้เราได้เล่นนะเห็นไหมคนดูนะหนึ่งภาค1ภาค2ภาค3ภาค4นะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมเล่นมาภาค1ยังไม่จบเลยแม่งอย่างยาว ผมคิดว่าถ้าปลดล็อกได้หมดแล้วน่าจะโอเคอยู่ auto setup นี่เป็นไงล่ะ พอใส่มาแล้วนี่เราใส่การ์ดลงได้เสริมนะ ไปลุยไว้ damage ทีมเรา 7,000นะถือว่าโอเคอยู่นะตึงอยู่ตึงมืออยู่ อ้าว แป๊บนึงตัวนี้ทำไมสลับเป็นตัวนี้วะเดี๋ยว <laughs> กลับไปอัพเพิ่มนิดนึงมาโอ้โหหลังจากนี้เราอัพไป 7,000 แล้วนะไป let's go ลุยตัวตรึงว่า damage ทีม 7,000 นะคนเรือ ตรึงเปียเลยตรึงเปียเลย มาดิครับ มาลุยกันเลยเนี่ยครับชู สับเลยนี่เป็นไงล่ะ ไอ้เจ้ากบโอ้โหขี้ติดขี้โคตรแรงเขาตีทีเดียวตายเลยนะแต่ละตัวแล้วนี่เฮ้ยโหดอยู่นะ เราสามารถเรียก ulti ลงมาได้นะนี่ตีบวกเสริมครับ
冷静になるのよ。
damage เราโอ้โหตี120จาก99คนดูตึงเปรี้ยเลยว่ะ มาดิมาดิ ตัวมาเต้อ้าวกดผิดเราสามารถที่กระโดดเลดหลบได้ด้วยนะคนดูโอ้ตีนัดเดียวตายทุกตัว เหมือนไม่ได้ลงดันน่ะ เหมือนมอนมันลงดันเรา ตกลงใครลงดันใครวะ ตึงจัดเฮ้ยมาแล้ว Enemy Alert นี่ สับเลยโคตรแรงคนดู ติดขี้ติดขี้ ตายนะตายนะโอ้โห แรงแต่ไม่เท่าไหร่วะน้องขอ buff แป๊บนึง กูลง buff แล้ว สับสับสับ ตาย
覚えてて偉いね、
ตึงเปรี้ยตึงจัด
ベル。
อย่าดิมาสตา เชดเอามา พอตึงเลยครับพี่ตัวเราตัวหลักเราชื่อเบลนะคนดูนะนี่มันก็จะมีแบบระบบเลเวลได้จากพวกนี้นะครับได้เลเวลมาถ้าเราไปลงดันบ่อยๆเราก็จะได้แบบเลเวลมาด้วยนะครับคนดูนะ battle 4อีกรอบหนึ่งดีกว่าคนดูนะชิวอยู่อย่างนี้ ไป set off ลุย damage 7,000เนาะคนดูกลัวอะไรวะ อีทแอบเดอร์ไซ สับสับ ค่อยเปิด buff ตอนนั้นนะคือเทพเราเอาไว้เป็น buff นะคนดู
強くなりたい。
ลง buff ก่อน
冷静になるのよ、ベル。
นี่อย่างนี้แหละตีบวกอาวุธครับเทพอาวุธ โคตรึงโคตรึงไหนเจอบอสอยู่ตรงไหนวะ ลง buff แล้วที่จริงเราเปลี่ยนตัวได้นะเป็นตัวอื่นก็ได้นี่ตัวสาวเราก็ได้นะ สับ สับเลย ตึกจะจัดตึกจะจัดนี่
当てる。
มันจะมี rank นะระบบ rank นี่ UR นี่คือน่าจะโหดสุดนะ SSR ยังไม่เท่าไหร่ UR มันจะเป็นสีลุ้งเลยนะครับ เผาเผา ตอนลังหนึ่งกับ fire เป็นไงนะ ใช้ skill ครับตี buff อีกสวย buff อาวุธนะฮะ damage 119เริ่มตีไม่ค่อยเข้าละ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมDanMachi Battle Chronicle นะท่านผู้ชมนะพบรักใน dungeon นะครับท่านผู้ชมนะอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับใครที่เล่นบน iOS Android เนี่ยก็ย้าย store ไปที่อเมริกานะไม่ต้องต่อ VPN ในการเล่นนะครับแล้วส่วนใครที่เล่นบนคอมนี่ก็สามารถโหลดลงได้เลยนะท่านผู้ชมนะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่โคกตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เตือนกับพี่โคก Channel เพราะเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย